สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเวทกาชัยสุวรรณ รหัส 081 ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวจุฑามาศบุญสูรหัส 083 ค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็มีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาให้ความรู้กับทุกคนนะคะ เชิญเปิดดูข้างในได้เลยค่ะ ฮาร์ดแวร์ หมายถึงอุปกรณ์ต่างๆ ที่ประกอบขึ้นเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ มีลักษณะเป็นโครงร่าง สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าและสัมผัสได้ เช่น จอภาพ คีย์บอร์ด เครื่องพิมพ์ เมาส์ เป็นต้น ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นส่วนต่างๆ ตามลักษณะการใช้งานได้ 4 หน่วย คือ หน่วยรับข้อมูล หน่วยประมวลผลกลาง หน่วยแสดงผล และหน่วยเก็บข้อมูลสำรองค่ะ ซอฟต์แวร์ หมายถึงชุดคำสั่งหรือโปรแกรมที่ใช้สั่งงานให้คอมพิวเตอร์ทำงาน ซอฟต์แวร์จึงหมายถึงลำดับขั้นตอนการทำงานที่เขียนขึ้นด้วยคำสั่งของคอมพิวเตอร์ คำสั่งเหล่านี้เรียงกันเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ค่ะ Peopleware หรือผู้ใช้ระบบ ในระบบคอมพิวเตอร์ ผู้ใช้ส่วนใหญ่เป็นส่วนหนึ่งที่ก่อให้เกิดผลลัพธ์จากการใช้คอมพิวเตอร์ทำงาน ด้วยเหตุที่ว่ามนุษย์เป็นผู้สร้างชุดคำสั่งหรือโปรแกรมขึ้นมาเพื่อควบคุมการทำงานของเครื่องค่ะ